กำลังฝึกพูดอยู่ จะพยายามพูดให้เยอะๆ เวลาไลฟ์ เวลาสตรีมเกมจะได้พูดเก่งๆหน่อย ทำไมยังไม่นอนคะ ยังไม่ถึงเวลานอนครับผม ฮัลโหล สวัสดีครับ ที่นั่นฝนตกไหม ไม่รู้เลย พอละโอ้คนนอนดึกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าแบบคนดูจะแบบสามสี่ร้อย ซินเจ้าเวียดนาม เพิร์ทไม่หายไปไหนหรอกครับผม เพิร์ทก็อยู่ในใจของทุกคนเนี่ยแหละครับ ขอกำลังใจเรียนออนไลน์หน่อยสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ ขอให้โตมาเป็นอนาคตที่ดีของชาตินะครับ ประเทศชาติต้องการคุณ หวานช่างเหา Can you say te amo? ขอขอกำลังใจฝึกงานหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ ฝึกงานตั้งใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม มีอะไรก็ระบายมาได้นะครับ ผมผมยาวมาก พอเหรอ เพิ่งตื่นแหละ ไม่ครับ ตื่นนานแล้ว Hi in Mexico Mexico I love you I love you too. Have you eaten P Yes already. เหงาไหมไม่เหงาครับผม นะครับ ต้องชวนคุยกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ผมก็ไม่อยากจะไลฟ์เงียบๆอีกต่อไปแล้ว ทำงานยังไม่เสร็จเลยสู้ๆนะครับผมเป็นกำเป็นกำลังใจให้ครับ อยากรู้ว่าทำไมผึ้งต่อยเราได้คะครั้งที่ที่ผึ้งไม่มีมือ แต่พี่มีมือนะ Hi from Cambodia Hi พี่ไปรักษาสุขภาพเลยนะขอบคุณมากครับผม พี่ตัน ทำยังไงถึงจะได้เจอพี่แปนคะ พี่นินิวครับ แค่พี่นัดมา ผมก็พร้อมไปหาพี่ครับ สลามัสสลาม ง่วงค่ะ นอนค่ะ Hi from Peru ขอมือหน่อยได้ไหม อย่าพูดค่ะ อยากได้ภาพหน้าจออะ จะนอนตีอะไรครับ สักพักหนึ่งครับผม Ready fire for starter. Sing a song for me. I keyboard because my t- Are your keyboard because you're my type. Wow, it's great. มาฝึกพูดแต่พูดนะว่านี่ผมพูดเยอะมากมากมาก จริงๆ ผมพูดเยอะมาก พี่แปม will you live on Facebook tomorrow? Maybe yes or maybe no. Not sure. คุณชอบเพลงของ Blackpink ไหม ก็ชอบชอบครับ Why you sleep? Hmm? Why you sleep? I don't know. I'm a no cry. When will you come to Indonesia? When everything is good about COVID nineteen. I love you too. Te amo. 안녕하세요. I'm so sleepy now. You can go to sleep because if you don't sleep, you'll be sick. ไม่ง่วงเหรอ ยังครับ เป็น feel อยากไลฟ์ อยู่ดีๆก็อยากไลฟ์ คิดครับ แต่คุณอย่าตัดผมนะ Love from Paris. I give you my flower, take it. Wow, thank you. Paris my peace. Be my boyfriend, please. Yes, I'm already your boyfriend. Lot of less. Um, I'm sleeping for eight to nine hours per day. Yeah. I love you too, te amo. Hi from Chicago. Oh, Chicago. I wanna be I wanna be an actress in your country. Yes, you can try.
Nothing impossible. Where are you from? I'm from Thailand. Speak, yeah, yeah, I speak English a lot of in this life. ช่วงนี้พี่แปนนอนเช้าแล้วครับ ไม่ถึงเช้าครับผมเอาจริง คนเขาชอบพูดกันเว่อร์ๆแบบผมผมนอนเช้าไม่ครับ เหงาครับ เหงาเหรอ พรุ่งนี้จะตื่นกี่โมงก็คงเป็น time zone ของผมอะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำธุระนิดหน่อยก็คือเดี๋ยวไปจัดการเรื่องเสื้ออะไรนิดหน่อย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน When will you sleep? Mm, not sure. Mingalaba Myanmar fan. Yo, Croatia. Chile. Hola. Miss you, miss you. You can take a photo and put it on I G. Yes. Te amo, te amo. Selamat malam, Indonesia. Please come to Mexico, please, please. I love Mexico food. I fucking love Mexico food. Mm. Love from India. มหอคิตะ ทำไมพี่แปมไม่เห็นเม้นหนูเห็นนะครับผม ทำไมยังไม่นอนครับ ยังไม่ง่วงเลยครับผม I'm living the life then I will be back please don't leave the life baby คิดถึงคิดถึงครูเหมือนกันครับผม เป็น เป็นทั้งครูกองผม เป็นทั้งโค้ชฟิตเนสผมนะฮะ ไปติดตามกันได้ครับ นอนน้อยแต่นอนนะ ไม่ครับผมนอนไม่น้อยผมนอนไม่น้อย นอนเช้าจังยังไม่เช้าเลยครับผม เอาจริงผมนอนไม่พระอาทิตย์ผมนอนก่อนพระอาทิตย์ขึ้นตลอดครับ สบายใจได้นะฮะ ผมเริ่มมีแก้มแล้ว ไม่ยุ่งนะ คุณไม้วรันวรัทยา เอาจริง Don't wanna sleep. Yes, I don't want to sleep now. ฉันจะได้นอนกี่โมงนี่ ง่วงนอนก่อนก็ได้ครับ นอนไม่หลับหรือยังไงคะ มันยังไม่ใช่เวลานอนเลยอะครับ แต่ก็ไม่อยากเล่นเกมแล้ว เบื่อ อยากดูพี่แมนโชว์บนเวทีแล้วครับ ต้องรอเจ้าโควิดก่อนนะครับ ผมไปแล้วดีกว่า ฝันดีนะครับทุกคน ฝันดีครับ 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 ดึกแล้วครับ ดึกแล้วครับ ฝันดีครับ ฝันดีครับ Love you Bye bye.